สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในแมปอะไรไม่รู้ เราไว้ได้ เดี๋ยวเราก็จะกดกลับไปเลยนะคะ วันนี้เราจะกระซิบทั้งคลิป กระซิบนานมากคงจะเหนื่อยตายแล้วแหละ เราจะบอกว่าเราเล่นเก่งมากเลยนะคะทุกคน โอ้นี่ ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เล่น ฮาวิน เพราะว่าแบบว่า มันหาเซิร์ฟไทยไม่เจอ แล้วมันก็จะเจอแต่คนอังกฤษใช่ไหมล่ะ เจอแต่คนอังกฤษเลย มันก็จะต้องพิมพ์อังกฤษ แล้วทุกคนก็จะแบบแปลไม่ออกอะไรอย่างงี้บางคนนะ บางคนมันแปลไม่ออก ทุกคนก็จะเสียใจ แล้วทุกคนก็จะด่าเราแล้วทุกคนก็จะกด ออก เนี่ย มันคือความสำคัญ ได้ยินไหมนะ ได้ยินกดหนึ่งไม่ได้ยินกดสองไม่ได้ยินอะไรเลย กดสาม โอ้ยโอเคเกมจบแล้วไว้ตายแล้วโบ วายก่อน โอ้ย โอเค โอ้ย ยังไม่หายโบย ทุกคนได้ยินแล้วไหมคะ แล้วเนาะได้ยิน เพราะเราอะพูดดังมาก อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมากระซิบกันต่อมาทุกคน โอ้ย กว่าทุกคนไม่ได้ยินนะเสียใจอ่ะ ช่วยที คิดจะเจออีกแล้ว คนจริงปะเนี่ย ช่วยที คิดถึงเธออีก แล้วก็จะไม่กดอะไร ช่วยที เฮ้ย เราจะอะไรไม่รู้เราไปดูกันไปไปไป แย่งชุบไม่ทัน เราเป็นคนนิสัยดีมากแย่งคนอื่นชุบ มาเดี๋ยวเราอุ๊ยตาย ไปแย่งกับแหม มาปิดทุบเลยไม่ทุบ เดี๋ยวเราใจ Robux เลยนะคะทุกคน แม่ไม่ต้องมาชุบหรอกจ้ะ เหินก็ไม่เป็น เหินก็ไม่เป็น เหมือนพูดความในใจ feel แบบพูดความในใจเลยอะทุกคน ทุกคนคงไม่ได้ยินแล้วหรอกเราพูดเบาเบา โอ้ยเหินไม่ถึงโอ้ เฮ้ย เฮ้ยเราเหินได้ครั้งแรก นี่ทุกคนอันนี้เป็นท่าใหม่ใช่ไหมเราชอบมากเลยเราเพิ่งได้เมื่อวานนี้ เราเพิ่งกลับมาเล่น ตอนนี้เราได้เปลี่ยนทรงผมแล้วนะคะ ไปซื้อมาใหม่ ประมาณ95โลได้มั้ง เราจะมาหยิบ candy Candy I want candy กลัวปะเนี่ย Candy I want candy Candy เสียใจอ่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันแบบใน map evad ที่จริงใจจริงโจ้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันกระโดดได้สูงไงมันเลยจริงโจ้ อันนี้นี่เห็นบ้าเหินได้ด้วยโคตรตึง แต่ก็ถึงพร้อมกันนะ ไม่ได้เร็วไปกว่าเลย ความเท่ไงความเท่รู้จักเปล่า โอ้ยเหินผิด เราอยากแบบไปเหินตรงนู้นอะ หนักเลย <sighs> ย่าน น่าอุ้ยเราได้203เลยเนี่ย เอาเป็นอะไรดี อ๋ออันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นแบบ ว้ายเต้นทำไมอ่ะ มาเดี๋ยวเราจะมาล้านลากันค่ะทุกคนเนี่ยชอบท่ามันมากเลยให้ช้าๆนะแบบคนอื่นเขาก็ติดเหินติดเหินทำไม เออเหินก็ไม่เป็นด้วยนั้นอะ เฮ้ยเราไม่บูลลี่เขาสิ เราจะไม่บูลลี่เขานะ แต่เราก็จะบูลลี่เขาอยู่ดีอุ้ยไม่ได้เราเป็นคนดี คนดีของสังคม สังคมนะคะ เราเป็นคนดีสุดๆ โอ้ยเมื่อไหร่มันโหลดนานจัง ทุกคนเวลอีเวทเท่าไหร่กันแล้วแค่เลเวล1กันจริงๆนะ แล้วแค่เลเวล1จริงๆ sigma sigma boy ไม่ได้ไม่ได้วันนี้เราจะมาแบบจริงจังก็ไม่จริงจังอยู่ดีนั่นแหละเพราะเราเป็นคนจริงโจ้แล้วถ้าพอจริงโจ้แล้วเราก็จะจริงจังทันทีพอเราจริงจังแล้วเราก็จะจริงจังตลอดไป พูดก็ไม่ชัด พูดก็ไม่ชัดยังอยากพูดอีก แหม มา หานผิดทุกคน เฮ้ย อยากมีเซิร์ฟวีเป็นของตัวเอง จะได้แบบว่า เล่นคนเดียวไปเลยค่ะชอบมากเล่นคนเดียวแบบ มันไม่รบกวนใครเฮ้ยอยากขึ้นไปบนนั้นอะ เราเล่นเก่งใช่ปะล่ะ เฮ้ยมีคนล้มมาเดี๋ยวเราจะไปช่วยสรุปโดนลาส นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำจริงๆด้วย เฮ้ยโคตรเก่งอ่ะ หมายถึงเรานี่แหละเก่งมากเราอะใช้ตัวช่วยนะคะเป็นครีมเซรั่มบอกบาง ครีมเซรั่มบอกบาง เฮ้ยไปเก็บอันนั้นก่อน มา ไม่ได้อยู่ดี เศร้าสุด เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปเก็บอันนั้นไปเก็บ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  ชู หูโคตรสวย <laughs> ใครจะว่าเราว่าเราได้เลยนะคะ หนูรู้ค่ะ หนูเป็นคนไม่ดี พอเหอะ สงสัยมีคนไทยแน่เลยพิมพ์กันไม่หยุด มาเดี๋ยวปิดอุ้ม เดินมาชุบอย่างนี้ก็ไม่ต้องปิดแล้วมั้ง เอามากินโครัก โหหอยังสูง ปกติเราใช้แบบไอแฮมสเตอร์มาเล่นแต่ครั้งนี้เราใช้คน มาเล่นเพราะเราเก่งไง ไม่มีใครเก่งได้เท่าเราละ ลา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 ไม่มีวันตกแน่นอนเพราะเราเก่ง แย่งชุบกันไปเลยค่ะไม่ชุบละ เงี้ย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  ไม่มีใครแบบเหินมาตรงนี้ได้เหมือนเราหรอก เพราะว่าเราเดินมา <coughs> หรือมีก็ไม่รู้ เราเหินไม่เป็นอะ รับอาจารย์ค่ะ สนใจทัก TikTok BS-love ใครแปลได้ก็เอาไปแปล เอ้ย ใครเขียนได้ก็เอาไปเขียนซะ ก็จะเจอ TikTok ปกติของเรา แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้สร้าง TikTok ของ YouTube เลย สร้าง TikTok โดยเฉพาะ YouTube เลยอ่ะ โอ้ เหินผิดนะคะ มาดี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  เสียใจเว้ย ฮะ เรา2 นาทีกว่าด้วยซ้ำให้มันมา1 นาที 480มาตรฐาน คนรู้จักในตัวนี้กันไหม เรารู้จักกันเป็นอย่างดีเลยแหละ หรือมันใช่ตัวละครในอนิเมะหรือเปล่า หน้าคล้ายๆอยู่นะ จำไม่ได้ชื่ออะไร แต่เคยอ่าน เรื่องของอันนี้แหละ Fall in No มาก ไม่เหมาะกับสำหรับเด็กห้ามฟังนะคะคำเมื่อกี้มันคือความลับ เรามีความลับทุกเรื่อง เราแต่งตัวใหม่แล้วไม่มีใครจำเราได้แน่นอน ต้องดูดีๆนะคะ ใครตัวจริงตัวปลอมเรานี่แหละตัวจริง ใครมาแอบอ้างเป็นเราไม่ได้หรอกเพราะเราตัวจริงไงล่ะ โหวันนั้นเหินไงวะนะ เราจะพูดไม่พูดคำหยาบแล้วกัน มีรักกงรักกันด้วยแปลว่าแน่ใจมาก แกล้งชุบกันไปเลยค่ะไม่ชุบแล้ว งอน งอนอะไรไม่รู้งอนงอนไปก่อน โอ้ยโดนผลักเจ็บนะเว้ย นานหนักกว่าเดิม เสียใจอ่ะ เฮ้ยเหินแค่นี้เราก็เหินได้นะเนี่ย แต่ไม่เอา จะเหินแบบสวยๆเลิศๆ แย่งชุบกันไปเลยนะคะ อันนี้ท่านี้เราก็จะได้จากอีเวนต์คริสต์มาส เราเพิ่งเลเวล1จริงๆ แล้ววันนี้ก็ได้จาก อีเวนต์ฮาโลวีนปีที่แล้วมั้ง หลังของหลัง ประมาณ2023มั้ง อันนี้ ส่วนอันนี้ก็ซื้อได้ตามธรรมชาติเลยค่ะ อันนี้ก็ซื้อได้ตามธรรมชาติเหมือนกัน พูดไงนะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบาย แต่ถ้าไม่สนุกก็ต้องกดอยู่ดี อันนี้คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาเล่นอีเวนต์ให้ดูเฉยๆว่ากากแค่ไหน กากแค่ไหน คนเล่นตามไม่ได้หรอกเพราะเรากากมาก ชิ